สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับ ฟอร์ด เอกตราดและผมพัฒประกรณ์สุนทรวานิชนะครับหรือเอกที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด เอกตราดนะครับ
และเอ็มที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดเอกตราดเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับน้องเอม
เราอยู่กันที่ประตูเขื่อนสระสีเสียดจังหวัดตราดกันเลยค่ะพี่เอก ที่นี่จะเป็นมุมพักผ่อนยามเย็นออกกำลังกาย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆของที่นี่เลยนะคะ เป็นหลายมุมเลยค่ะ
และวันนี้นะครับเราจะพามารีวิวเจ้าตัว XLT 4 ประตูคันนี้กันแต่ก่อนที่จะมารีวิวนะครับผมขอพาไปชมบรรยากาศสระสีเสียดกันก่อนที่น้องเอมบอกว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆและบรรยากาศดีมากๆนะครับไปชมกัน
พี่เอกคะช่วยรีวิวเจ้า XLT 4 ประตูคันนี้หน่อยค่ะ ว่ามีจุดเด่นๆอะไรโดนๆบ้าง
สำหรับเจ้าตัว XLT 4 ประตูคันนี้นะครับผมขอรีวิวเป็น 5 จุดหลักๆเลยแล้วกันเรื่องของที่1นะครับเป็นเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตร 160 แรงม้านะครับเรียกว่าให้กำลังมากันแบบเหลือๆไปเลยและจุดที่2นะครับเป็นเรื่องของระบบภายในซึ่งในสายพันธุ์กระบะมีเพียง Ford เท่านั้นนะครับ ที่มี พวงมาลัยเป็นระบบหน่วงไฟฟ้าเป็นระบบไฟฟ้าบอกได้เลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆสามารถขับได้แบบสบายๆเลย ทีนี้มาในเรื่องของไฟหน้าและที่ปัดน้ำฝนนะครับเรียกว่าเป็นใช้กันอัตโนมัติไปเลย สำหรับหน้านี้เป็นหน้าฝนเหมาะสมมากๆและสะดวก ต่อการใช้งาน ในส่วนที่4นะครับส่วนนี้ส่วนสำคัญเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัย บอกได้เลยว่าเจ้า XLT คันนี้นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยที่เทียบเท่ากับตัว Wildtrak เลยที่เป็นตัวรุ่นพี่ซึ่งมีราคาถึงล้านกว่าๆเรียกได้เลยว่า
โห ราคาเป็นล้านเลยนะคะ
ซื้อรถ เรียกได้เลยว่าซื้อรถราคาหลักแสนแต่ความปลอดภัยระบบความปลอดภัยหลักล้าน
หลักล้าน สุดยอดมากเลยค่ะ
ทีนี้มาในเรื่องความสวยงามของและความหรูหราของภายในตัวนี้จะเป็น เบาะหนัง เดินตะเข็บด้วยด้ายสีดำและเพิ่มความ หรูหรามากกว่าโฉมเก่า เป็นยังไงครับน้องเอ็มสำหรับ 5 จุดที่พี่นำเสนอไปเป็นยังไงบ้าง
สุดยอดมากเลยค่ะพี่เอก ราคารถไม่ถึงหลักล้าน แต่เรื่องความระบบความปลอดภัยในตัวรถเนี่ย เทียบเท่ากับรุ่นพี่เขาเลย ราคาหลักล้านถือว่าคุ้มมากๆค่ะสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว อะไรพวกนี้เรื่อง safety หนูว่า สุดยอดมากเลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักมา inbox มาที่เพจ Facebook ของเรา ฟอร์ด เอกตราดของเรามีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อ ฟอร์ด เอกตราดเช่นเดียวกัน ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะลากันไปเดี๋ยวผมพาไปเก็บภาพ สวยๆ กับเจ้า XLT 4 ประตูคันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ